นั่งที่ผิดวิธีนะคะ ท่านั่งที่ถูกวิธีคือ ควรนั่งตัวตรง หลังไม่แตะพนักเก้าอี้ การวางขาขณะที่นั่งเก้าอี้ให้นั่งเท้าชิดเข่าชิด เอามือประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ไปข้างหน้าหรือข้างหลังค่ะ นี่คือการยืนที่ผิดวิธีนะคะ การยืนที่ถูกวิธีคือ ต้องยืนลำตัวตรง ยืดอกให้สูง หลังตั้งตรง ทิ้งน้ำหนักลงที่ศูนย์กลาง ยืนกางขาห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว เขม่วหน้าท้องเพื่อดึงสะโพกเอวและแผ่นหลังให้ตั้งขึ้นค่ะ นี่คือการเดินที่ไม่ถูกวิธีนะคะ การเดินที่ถูกวิธีนั้นจะต้องยืนให้หลังตรง ไม่งุ้มงอ เชิงกรานยืดตรง หัวเข่าและเท้ายืดตรงไป การเดินที่ถูกต้องนั้นจะต้องลงน้ำหนักไปที่ส้นเท้า ปลายเท้าแยกเฉียงจากกันเล็กน้อย ระยะก้าวย่างขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละคน ทุกครั้งที่ก้าวส้นเท้าจะต้องแตะพื้นก่อน แล้วค่อยก้าวเท้าอีกข้างตามมา จะทำให้การเดินรู้สึกนุ่มนวลเป็นจังหวะค่ะ บิดามารดาครูอาจารย์นะคะ คือก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ย่อตัวลงไหว้ก้มศีรษะต่ำรับปลายนิ้วมือค่ะ
การไหว้ผู้เคารพนับถือทั่วไปนะคะ ประนมมือนิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง ก้มหน้าเล็กน้อย ไม่ต้องค่อมตัวหรือย่อตัว